บ้าน เห็นเขาว่า เลขมันจะออก78ก็บ่เอานำก็บ่ซื้อนำเขา เพราะว่าเจ้าของบ่มีเงินซื้อบ่มีผู้หาเงินให้
อืม
หลานก็น้อยๆเนาะแม่ก็บ่ค่อยส่งเงินบัดนี้ยากนำหลานกินนมก็เลยลำบากแหน่จักหน่อย
อ้าวมาพอดีเลย พอโสเก่ง
ถ้าแม่นนั่น
โอ้พ่อโสมาพอดี
วัน
อืมมาพอดี
เอาแม่เอาฟังคุณแม่ก่อน
เออหั่นล่ะมันก็ว่าให้ฟังเท่านี้ล่ะ
เอาแม่นั่งหันมาพี่แม่อืม
แนวผู้หนึ่งลำบาก
ให้ฟังตัวนี้
เออ
ตองวัดบ่ทันใดบ่ครับ
ตองวัดเราบ่ทันได้ได้แต่ว่า <laughs> แต่ว่าเราว่าอั่นย้านแต่เป็น3 4เท่านั้นเราว่าเราว่าเดะนี่
โอ้นี่ตองวัดแล้วว่าย่านเป็นสามสี่
เออ แต่ว่าบ่ทันได้มั่นดอกคันมั่นใจเราก็สิว่าใหม่ดอก
สำหรับคุณพ่อเราอยู่ไสครับถึง
เราก็อยู่เรือนพู้นแหล้ว
อยู่เฮียนติ
เออ
โอ
อยู่เรือนพู้นแหล้ว
้ครับ
เราก็คิ้วคักอยู่เด้อ
คิวครับ
แต่ว่าอั่นผู้ผู้แม่น่ะก็ก็เคยถูกหลายเที่ยอยู่
ไปหาเฮียนเราได้บ่ครับ
โอ๊ยจักเลาสิอยู่ไห้บ่บุเดี๋ยวนี้เลาสิจับรถล่องๆแล้วเลาสิไปทุ่งนาแล้วว่า
ครับ อืม แต่ว่าเลขมักเล่าตองว่านี่มักตัวใดก็ครับ
เลาว่า3 4ว่าซั้นเลาว่า
สามสี่
มันบ่ทันได้น่ะมั่นคักดอก
ครับบ่ทันได้มันครับ
คันฮอดมื้อนี้มาถามโทรมาหาเขามื้อนี้โลด
ครับ
เลาสิบอก
สามสี่สามสี่
ซื้อซื้อหยังก่อค่ะ
ฮะ
ซื้อหยังก่อซื้อเพิ่น
ชื่อพ่อน่ะ
จ้า
พ่อแสง
พระแสง
น้องเลาจ่มให้เลาว่าซั้น
อืม
บัดนี้ผู้แม่ก็ฝันว่าเพิ่นคิดพ้อว่าหลานนี่มันเป็นเขาเป็นครูเนาะเรือนหลังนี้ เขาเลยว่าเอ้าเขาขึ้นเขาล้างทะเบียนกันบ่ว่าซั้นผู้หลานมาถามแม่เลยว่ามึงมาขึ้นโกเก้โกเก้เจ้าของก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันกูศูนย์ให้มันบ่กูจั่งฝันว่าซั้นฝันว่ามันมารื้อเรือนออก บ้านเลขที่เรือนเขาหกหก
โอ
อืม
้หกหก
เออหกหกตัวเดียว
อืม
เอาพอโซก็มาพอดี
งวดนี้บ่ทันฝันบ่ค่ะ
พอโสก็มางวดนี้บ่ทันได้ฝันวางได้อยู่
อืม
มีแตะเลขมักเล่าซื้อ
อืมมีแต่เลขมาก
สามสี่ที่
บ่ฝันกันนั่นสองสองหานี่เด้อบอกไว้แน่อันหนึงบอกบ่ทันฝันดอก
เอ้าไปไสอย่าฟ้าวไปมาจังไดคะแม่
แต่ตะกี้กันนะอ้วใส่ผู้ใดสิเลี้ยง
โอ้กินไอศกรีม
แบบตัวเก่งมันสิบอกเอง
มันส่วนมากสิได้ใกล้เลขออกบ่แม่
ใครเลขออกเราสิฝันโลดเราฝันคิวอยู่เด้อเดี๋ยว
กี่งวดแล้วครับแม่
สอง3งวดแล้วเด้อเราฝันนะเออฝันอะไรอะ
โอ้
อืมหันมาเว้านำลูกจักบาทในบาทนี่
โอ้ยยังบ่อยากหันไป
ฮ่าฮ่าฮ่า
เห็นแต่ผู้อื่นเนี่ยคันยามเบิ่งโทรทัศน์โอ้พวกโทรศัพท์
เออ
โอ้ยฉันดอกว่ายามกูตุกๆก็ยากสิกูจะมาอยากอยากพ้อ FC แท้เนาะว่าซั่นว่า
เออเออ
เออ
ไข่สองไว้กินสามสี่คนกับหลานนี่มันทุกข์คือมันมีค้นซั่นนี่ว่ายายว่าหา
โอ ย ครับ
โอ้ยสร้างบ่มาพอเนาะ
ลางเที่ย
บ้านนี้เห็น YouTube แล้วที่แม่บ้าน
อืม เห็นแล้วอืม
อืมเห็นก็บัดอันนี้
ผู้ใดสิเอาอีกโอ้
เอาแม่นแม่นรถแม่
ปล่อยให้โชคมาเลย
อัน
บาทนี่
ผู้อันเจ้าของบ่มีงานเฮ็ดเนาะบ่มีงานทำ
เอาให้เล่านี่แม่พอ
นี่นี่เอาให้เล่านี่
นี่ให้คุณยายนี่นะ
แม่นแม่บักน้อยๆเอา
สามสาม
สามสิ
ใส่เกะเออเอาสามอันแม่เฒ่า
สาม
อันเนี้ยสามอัน
อืม
เอาเป็นโจกบ่
เอาโจกให้บักน้อยๆกับเอี้ยมัน อันใส่ขนมปังอันหนึงตัว
โอ้โจกสองหนมปัง
อืม
อันนี้อันอีกายมันเอาให้ดอก
หนึ่ง
โจกสองขนมปังนึง
อันเห็นแต่เพิ่นว่าเนาะอันลำบากทุกข์คัก
จ้า
อันยายยายบักนี้เป็นน้องสาว ตายตายบางปีบางหนึ่งหันโอ้ตายปีพศ63 64มันตาย เป็นไตวายผู้เจ้าของก็ไปเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่กรุงเทพลำบากว่าซั่นหามาเลี้ยงน้องน้องกับผัวก็ไปมีเมียใหม่บาดนี้อยู่มามาอยู่บ้านเบิดเดียว
อืม
เอา
ลูกชายมาตายนำก้นอีก ลูกชายมันน่ะ ไปเฮ็ดงานนำกันอยู่ลูกชายน้องสาวเนี่ยไล่กันพฤศจิกากันยาพฤศจิกาไล่กัน บัดนี้เจ้าของหมดสภาพบ่มีหยังบัดนี้ได้มาเลี้ยงหลานส่งเออส่งให้ลูกบ่ได้ตากับยายก็บ่มีงานเฮ็ด
ค่ะ
ลูกวันศิลตัวนี้
ป๊าดลำบากลำกำแม่คักอีหลีเดะ
อืม
มันมึนก็ยังตัวลูกวันศิล
เออมาถือ 3งวดก็มีแรงคิงอยู่เด้แม่
อือคันมันบ่ถือกันแล้วมันบ่ได้ซื้อนี่แหล้วคันสิเซ็นเขาก็ย้านเป็นหนี้เขาบ่มีแนวให้เขาเสียความคิดน่ะ
เออบอก บอก
เป็นเลขฝันบ่แม่
เรียกฝันเรา
เออ
โอ
เลขฝันเรา
้
บอก FC เอาเด้อบัดรุ่น
แต่ว่าเลข บัดนี้เป็นบัดนี้อั่นผู้แม่นี่เป็นฝันวาจั่งซี้มื้อคืนวาน
อา
เอา
ฝันว่าอั่นแต่ว่าย้านแต่บ่คิวแต่ก็เคยฝัน ฝันว่าเลาอยู่เรือนน่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์ป๊าดน้ำท่วมคับที่คับแดนขี่รถลุยน้ำมุดลงไป
อืม
อืม
ได้เว้ากับเลาอยู่บัดนี้ไปพ้อมาล้างพออยู่ในน้ำเอ้าอีพ่อเจ้าคือขึ้นน้ำบ่ได้ว่าซั่นเจ้าขี่รถลงไปหยังเลขท้ายรถ225มอเตอร์ไซค์
สองสองห้าที่แม่บอกว่าอย่าลืมซื้อ
อืม
เออก็สิ
อืม
นั่นบ่
จดเอาหมดทุกคนนั่นบ่มีเงินซื้อเด้
บ่บ่แม่นข่าวบ่ฝันดีบ่ค่อยฝันจักเที่ยเด้อสิ
อบาทนี่
สองสองหางวดสิฮอดนี่บ่ครับ
บอกให้ เอองวดสิฮอดนี่ห่าเที่ยมันแม่น
เออกับกับเลขคือเต
วันที่หนึ่งตุลาเนี่ยตีโอ้สิบหกตุลา
เออ 1 ตุลานี่
สิบหกตุลา
16 ตุลานี่
สองสองห้า
เอาบักหลานี่ไปให้เพิ่นโอ้ยเอามาอย่าเอาเนี่ย
สองสองห้า
อ๋อแม่
ไปให้เขา
กับกับอีก
หนีไปอีกแล้ว
เอ้า อีกสองตัวเลยแม่
ผู้ใหญ่เราก็ว่าอย่าฟ้าวเว้าเด้อ3ปีว่าซั่นให้มันฮอดมื้อก่อนผู้ใหญ่เราว่า
ให้เสี่ยง
อืม
เอาลูกเอา
ซะก่อน
เสี่ยงซะก่อน
ว้า
เอาลูกเอาเอากินกินไอติมนี่
ยางรถแตกก็
เอา
ส่วนมากพ่อจะฝันได้สองตัวหรือสามตัวครับแม่
สิเป็น
สามหวดมื้อหนึ่งเราก็ได้ศูนย์เอ๊ยยังก็สองศูนย์ศูนย์เราได้
สองศูนย์ศูนย์
อ้วนสองสองศูนย์
สองสองโอ้สามตัว
คุณอ่ะสามตัวแตก
สามตัว
เออ เราได้สองสองศูนย์หวดมื้อหนึ่งหั่น
โอ
แอดมินไปอยู่ไสมาว่าติ
้
เออแอดมินไปอยู่ไสมาเนาะ
มาดูอยู่ได้หันบ่พอแม่เนาะทางนี้เนาะ
ครับขอ
บ่เข้ามาจักเที่ยนั่นน่ะถ้าเที่ยยามถูกอีหลีก็มาเบิ่งนั่นล่ะแอดมินก็ได้
จ้า
ครับยัง
ครับ
บ้านอยู่ไกลบ่นี่
เอาดองเอา
พูนดูพูนเอามาเอายาวคือใส่ใบตองสิเฮ็ดให้ผีแท้
ครับ
ห้องมือห้องมือ
จอย
ห่วย
มันสิอันนั่น
ถุงยางหยังก็บ่มีติ
อืม
โอ้กระดาษยาง
ข้าว
หัน
ดี
กินแม่
หันหลังอีกแล้ว
ทั้งกินทั้งเว้า
ครับงวดที่แล้วนี่สามตัวนะครับผม
ทั้งกินทั้งเว้าปอกเป้าสิกินหมดนี่น่ะ
เออเว้ากันนั่นน่ะ
ไปอีกแล้ว
ไป
พี่น้องเอ้ยทุลักทุเล
เอา นี่มาใส่ข้าวไอติมให้กูดู
กว่าจะได้เต็มคลิปนะครับ
อันนี้หลานเอาให้หลานกัน
ไหนพี่น้องมื้อนี้
เร็วๆเอาล่ะเอาเอาถือเอาได้ไหม
นั่นหางง้อปันยังบาทนี่
กินลูก
ที่ลาถือเอาบัดนี้ไปน้องก็ได้สิบ่ได้
ครับ
อันสี่สามสี่บ่แม่
กินเอา สามสี่สั่นละว่า
กับสองสองห้า
สองสองห้านี่ล่ะให้เทียม
ค่ะต่องวดไว้ก่อน
มันแม่นนะแม่สาธุ
ยายสองอันโจกละสิบแล้วก็อันนั้น
ครับสี่สิบบาท
ถือนะแม่เนาะ
อือถือได้กับไข่
คุณแม่ซื้อหยังแต่ค่ะลืมถาม
เชิญยายซะดี
แม่ซาดี
ครับ
เออ
ซาดี
อยากเล่นไปน้อยบ่
แม่ซาด
ยังไงขี
มีบ่มี
ออนุญาตถ่ายให้เห็นหน้าเห็นตาคุณแม่หน่อยนะครับผม
โอ้ยแฮงบ่อยากให้ทายอยู่มา
มาพ่อพอดีเนาะ
มาพ่อพอดีนะแม่เนาะ
ให้ทายได้เด้อสันเด้อ
แฮงรู้จักคนหลายอยู่
ขอถ่ายหน่อยนะแม่เด้อ
แต่กี้ไปเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่พู้นอยู่
บ่มีบ่มี
นี่หยัง
กรุงเทพพู้น
แตกให้แตกให้
เป็น 10ปี20ปี
เอากระ
ตัวมีเงินหด
ครับ
จั่งค่อยได้มาอยู่บ้าน
แจกหด หดหดพันหนึ่งปานนั้น
ครับยัง
ห่าลางเที่ยก็ศูนย์ดำรงธรรมอยู่ได้ออกมาซอยเดะเนี่ย
เอามันหยังอีก
โอ
โอ
เท่าใดจักบาทถูก้คักอีหลีเดะบ่แม่นแม่ตั้งว่าเดะ
้บาทนี้ให้ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเลขแม่นแม่น FC สีซอย
มันจะมีเงินร้อยบ่
บ่มีแต่อั่น
เด้อบาทนี่
บ่มีพอดี
มีแต่อิหยังกันล่ะมีแต่เรือนชานอยู่ที่ว่าเราเฮ็ดสร้างไว้ก่อนจั่งซี้นะเฮ็ดไว้อยู่เรือนน่ะเฮ็ดไว้อยู่เฮ็ดไว้แต่ทำงานก่อสร้างได้
เกี่ยมาเอาน้ำปลานวลสิซะก่อน
แต่ว่าระยะนี้บ่มีงานเฮ็ดได้หลายปีแต่น้องตายหนีจากกับหลานมีหยังอยู่ซื่อซื่อ
ครับ
มื้อนี้ก็ให้ทายเห็นหน้าได้เด้อ
เออ
FC สิได้รู้จักหาเพิ่นพ้อก็สิได้ทักได้ถามกันเนาะ
จั่งว่านั่นล่ะ
จ่ายไอศกรีมให้เด้อคุณยาย
โอ๊ยเนาะ จ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเอาบักหล่าเอากินกินเร็วๆ
ครับ นี่ก็ งวดที่แล้วก็สามตัวแตกเลยเนาะแม่เนาะ
บ่จับเอาลูก สามตัวเลยของเราเราฝันได้นะ
โอ้
เสี่ยวเพิ่นตายแล้วเพิ่นว่าฝัน
ครับ
มึงกูสิให้เมียกูไปซื้อเลขให้220มึงซื้อให้กูนำแหน่เด้อว่าซั้น
โอ้ครับ
แต่พอพากันเสียเลาแล้วเลาก็บอกถูกหลายเที่ยเที่ย78เลาบอกตัวเดียวเนาะเลาเป็นเลาเป็นสัปเหร่อเลาก็ไปหาเป็นงานศพเลาก็ว่า78
อืม
78อยู่นำเขาหั้นล่ะ
ครับ
เขาก็บ่หัวซาเลาเนาะเลขออกมา
อืม
ผู้นี้ก็บ่กล้าเซ็นเขาย้านบ่มีเงินให้เขา
ครับผม
ผู้อื่นเขาก็ได้อยู่คนละหลายตัวอยู่
เอาก็เป็นอันว่าตองวดของคุณพ่อพ่อบ้านของคุณแม่เนาะเพิ่นได้เลข
เพิ่นว่าอั่นเลาว่าเป็นย้านเป็นสามสี่เลาว่า
ย่านเป็นสามสี
เออเลาว่าอั่นข้อยนอนว่าซั้นข้อยละฝันว่าอั่น
สามสี่เนาะแม่เนาะ
ข้อยฝันว่าอั่นฝาเรือนน้องสาวออกออกหมดข้างหนึ่งว่าซั้นเลขบ้านเขาสามสี่ซื้อโลด
ครับ เขียนสามสี่ให้นะให้แม่โทษตัวเลขให้นะ
สามสี่อันฟันจัง
อืม
มันสิเป็นคลิปหนึ่งพอดี
ไดก็แม่
เลาฝันว่าอั่นฝาเรือนน้องสาวเลานี่พังออกหมด
โอ
บ้านเลขที่บ้าน้เลขที่น้องสาวน่ะ
เลขบ้านเขาสามสี่
สามสี่
โอ้ฟ้าเฮียนฟัง
สี่
เอาเดี๋ยวกันเด้อคุณแม่เด้อจะจัดตัวเลขให้จักบึด
ออกเบิด
นั่นล่ะ
แล้วสองสองห้านี่คือทะเบียนรถ
หนึ่งนะครับ
ทะเบียนรถฝันว่าเลาขี่รถลงน้ำซะนี่น้ำท่วม
เขียนไปเบิกทรัพย์เขียนไป
เอาให้แม่ถือเลยก็ได้
ท่วม
เอาน้ำเบิกทรัพย์เลย
เอาเขียนใส่สมุดไว้
เดี๋ยวสิเขียนอยู่
อะอะกิน
สองสองห้ากับสามสี่
หมายว่า เฮาก็สิแล้วเด้ว
แม่น
อาเจียแม่นแม่นให้แม่สาธุ
สองสองห้ากับสามสี่
เฮาก็สิแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยลอก
ให้เพิ่นได้โลดเพิ่นได้เพิ่นก็มีโชคเท่านั้นล่ะ
อ๋อ
ครับผม
คือคุณแม่ก็บ่ค่อยมีเงินซื้อดอกมีแต่บอกหมู่เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า มีแต่เหมือนเซ็นเขาก็บ่กล้าเซ็นเขา
อ๋อพอได้ค่าขนมร้านพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แม่ชาลีเนาะค่ะเนาะ
จ้า เออ ย้านตั้งแต่อั่น
ก็บ่แน่เด้ถือว่าเพื่อได้ค่าขนมหลานเนาะ
เออย้านแต่อั่นจ้า
เขียนไป
ย้านบ่มีเงินให้เขาเจ้าก็บ่กล้าเซ็นจ้านั่น
เอาแม่ถือไว้บาด
อืม เอาแม่ถือหน่อยครับแม่
มีมือถือบ่ล่ะ
แล้วสิ
ถือจ้า
มีแต่ไอติม
โอ๊ย มือถือก็เฮ็ดหยังบ่เป็นค่ะ เขาหัวเขาฝากมาให้
อ่านี่ๆๆๆเออ
เอาตัวเลขมาทางนี้แม่บัด
อ่า
เอาไปจั่งซี้บ่
เออไปซื้อกล้องกันละเดี๋ยวกล้องสิย่างหาเอาดอก
อ่า
จ้ะ
เอานี่คือแนวทางตัวเลขแม่แม่หยังก่อน
แม่ชาลี
แม่ซาดี
แม่แม่
ชาดี
แม่ชาดี
ชาด นะครับ
ี แม่ชาดี
อ่าพ่อบ้านเล่าฝัน
เออ แม่นแหน่ไทงวดนี้มาถูกมาสองสามงวดแล้วเด้อแฮ่งบ่
ครับ
สองสองห้ากับสามสี่วัติแม่
ได้ซื้อนำเพิ่น จ้า เอาปลากิน
โอ้สองสองห้ากับสามสี่ตัดเลนเอาเด้อจ้าพี่น้อง
แม่ชาลี
ตัดเลนเอา
ตัดสองสองกับสองห้านำเนาะ
จ้า
กลับพร้อมวัติแม่
กลับพร้อมแล้วกลับ
กลับพร้อม
ทางนะครับผมของแม่ชาดีนะครับ FC ครับอู้มาที่นี่นะครับโอ้โหมีแต่เซียนทั้งนั้นเลยนะครับ FC ครับคือมีหลายท่านหลายอาจารย์นะครับผมครับยังไงก็ให้พ่อแม่ทางบ้านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แนวทางของแม่ชาดีนะครับ งวดที่แล้วแม่บอกว่า 3 ตัวเลยนะครับผม 220 202 นี่แหละครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ทางช่องได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำนะครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่แล้วก็ พ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านด้วยนะครับ ที่มารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับ ผมเป็นครั้งแรกของทางช่องเหมือนกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ